แต่บอกว่าขอบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมีคนหนึ่งครับที่โดนโตโน่แกล้งบ่อยมาก สิ่งที่อยู่ในนี้เนี่ยคุณผู้ชมทางบ้านอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อน นี่คือวีรกรรมแสบๆซ่าๆโตโน่ผ่านปากของเพื่อนสนิทเขาเอง
นั่นคือ
Rit น้อง Rit นั่นเองครับผม
มาดูกัน
Rit เขาจะบอกว่ายังไงบ้างเราไปชมกันเลย ดูพร้อมกับโตโน่เลยนะครับผม
Rit ก็มีสารถึงพี่ชายสุดที่รักของ Rit นะฮะ มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งนะครับ วันนั้นไปกินข้าวกันมานะครับ ก็ขับรถกลับบ้าน ก็ รถติดมากด้วยความสนุกของคุณพี่ชายนะครับ อยู่ดีเขาก็ ปิดแอร์เสร็จ ปิดกระจกรถ ปิดประตู ล็อกทุกอย่างหมด เสร็จปุ๊บเหตุการณ์ไม่น่าคาดฝันก็เกิดขึ้นนะครับ คุณโตโน่ พูดออกมาดังๆ3ทีครับ ในรถ คือเสียงไม่เป็นไร แต่กลิ่นเหม็นมากครับรถติดรถข้างๆคือขอความพี่ช่วยด้วย ช่วยด้วยคือตอนนั้นคือแบบจะตายคารถเลยครับ
ภาพมันสนุกมาก ภาพมันเป็นแบบ
ตะกายอย่างนี้เหรอ
มันทุบไว้ประตู
ไม่แล้วทอนกลิ่นตัวเองได้เหรอ
ของเราเอง
เพื่อความสะใจผมเท่านั้น คน รถข้างๆเขาแบบ รถคันนี้มีอะไรกันบ้างมันก็แบบ ช่วยผมด้วยช่วยผม